สามเณรบัณฑิตเปลี่ยนชีวิตเพราะปลาตะเพียน เรื่องราวของสามเณรบัณฑิต เริ่มต้นมาจากในชาติที่มีพระพุทธเจ้าชื่อว่าวิปัสสี พระองค์มีพระอรหันต์สองหมื่นรูปเป็นบริวาร ได้เสด็จมายังเมืองพาราณสี พอชาวบ้านรู้ข่าวก็มาถวายภัตตาหารกันตามกำลัง หลังจากฉันเสร็จท่านก็กล่าวสัมโมทนียกถากับญาติโยมทั้งหลายว่า คนบางคนทำบุญแต่ไม่ได้ชวนคนอื่นทำด้วย เมื่อเกิดที่ใดเขาย่อมได้ทรัพย์สมบัติแต่ไม่ได้บริวารสมบัติ คนบางคนชวนคนอื่นทำบุญแต่ตัวเองไม่ทำ เมื่อเกิดที่ใดเขาย่อมได้บริวารสมบัติแต่ไม่ได้ทรัพย์สมบัติ คนบางคนไม่ทำบุญเองด้วยและไม่ชวนคนอื่นทำด้วย เมื่อเกิดที่ใดเขาย่อมไม่ได้ทั้งทรัพย์สมบัติและบริวารสมบัติ และคนบางคนทั้งทำบุญเองทั้งชักชวนให้ผู้อื่นทำ เขาย่อมได้ทั้งทรัพย์สมบัติและบริวารสมบัติในที่ที่ตนไปเกิด ชายหนุ่มผู้มีปัญญาคนหนึ่งฟังแล้วก็ได้คิดว่าเราควรจะทำสมบัติทั้งสองนี้ให้เกิดขึ้นกับตัวเอง จึงเข้าไปกราบทูลพระพุทธเจ้าว่า ข้าพเจ้าขอนิมนต์คณะสงฆ์ทั้งสองหมื่นรูปมารับภัตตาหารในวันพรุ่งนี้ด้วยเถิด พระศาสดารับนิมนต์ เขาไม่ได้ทำทานคนเดียวนะคะ แต่ว่าได้ไปป่าวประกาศแจ้งข่าวกับชาวบ้านว่า พ่อและแม่ทั้งหลาย พรุ่งนี้ข้าพเจ้าได้นิมนต์คณะสงฆ์สองหมื่นรูป มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานเพื่อรับภัตตาหาร ขอให้ท่านทั้งหลายมาเอาบุญนี้กัน ใครมีศรัทธา มีกำลังจะเลี้ยงพระเท่าไหร่ก็มาจองไว้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ข้าพเจ้าจะจัดสรรภิกษุเหล่านั้นให้ไปยังเรือนของท่านทั้งหลาย ชาวบ้านก็พากันมาจองกัน สิบรูป ยี่สิบรูป ร้อยรูปบ้าง ห้าร้อยรูปบ้าง ตามกำลังของตน ชายหนุ่มก็จดลงบัญชีของตัวเองไว้ในเมืองนั้นมีชายคนหนึ่งได้รับการขนานนามว่ามหาทุกขตะ เพราะเป็นคนที่จนที่สุดในเมือง ชายหนุ่มผู้จัดการเห็นมหาทุกขตะก็ได้ชวนมาเลี้ยงพระเช่นกัน มหาทุกขตะปฏิเสธ โธ่คุณ ผมจะเลี้ยงพระไปทำไม เรื่องการเลี้ยงพระเป็นเรื่องของคนรวยๆโน่น ผมแม้แต่ข้าวสารกะลาหนึ่งจะทำข้าวต้มพรุ่งนี้ยังไม่มีเลย นี่ก็รับจ้างเขาทำงานทุกวันแต่ชายหนุ่มเป็นผู้มีปัญญา แม้มหาทุกขตะปฏิเสธก็ไม่ย่อท้อ ได้บอกว่า นี่สหาย คนจำนวนมากในเมืองนี้ ได้ทานอาหารดีๆ นุ่งผ้าเนื้อละเอียด แต่งกายด้วยอาภรณ์อันประณีต นอนบนที่นอนอันนุ่มละมุน มีสมบัติมากมาย ส่วนสหายรับจ้างเขาทั้งวันยังได้ข้าวไม่พออิ่มท้องเลย คิดดูดีๆ มันเป็นเพราะไม่ได้ทำบุญมาแต่ในกาลก่อนหรือเปล่า ผมรู้ครับ รู้แล้วทำไมไม่รู้จักทำบุญสหายยังหนุ่มเรี่ยวแรงกำลังดี ไปทำงานรับจ้างแล้วมาทำบุญไม่ดีกว่าหรอ มหาทุกขตะได้ฟังแล้วสลดใจ จึงขอให้ชายหนุ่มลงบัญชีไว้ เพื่อที่ตัวเองจะเลี้ยงพระหนึ่งรูปค่ะ ชายหนุ่มดีใจที่ชวนได้ แต่ไม่ได้จดลงบัญชีไว้ แค่รูปเดียว เดี๋ยวจำเอาก็ได้ ฝ่ายมหาทุกขตะได้กลับบ้านไปบอกภรรยาว่า พรุ่งนี้ในเมืองเขาจะมีเลี้ยงพระนะฉันเองก็ถูกชวนเหมือนกัน ฉันเลยจองเลี้ยงพระหนึ่งรูป ฝ่ายภรรยาไม่ได้ว่าสามีเลยว่า นี่เราจนจะตายอยู่แล้วก็จะไปเลี้ยงพระทำไม กลับบอกว่า พี่ทำดีมากเลยจ้ะที่เราจนในชาตินี้เพราะไม่ได้ทำทานมาในชาติก่อนเดี๋ยวเราไปรับจ้างแล้วมาถวายอาหารพระกันเถอะ แล้วทั้งสองก็แยกกันไปมหาทุกตะไปรับจ้างบ้านของเศรษฐีผ่าฟืนเพราะพรุ่งนี้บ้านของเศรษฐีก็จะเลี้ยงพระเช่นกันเขาถกขากางเกงทำอย่างคล่องแคล่วขยันขันแข็งและดูเบิกบานเป็นพิเศษเศรษฐีถามสาเหตุเขาจึงบอกว่าพรุ่งนี้เขาจะไปเลี้ยงพระ เศรษฐีได้ฟังและชื่นชมเออน่าสรรเสริญถึงจนแต่ก็รักที่จะทำทานฝ่ายภรรยาได้ไปของานภรรยาของเศรษฐีทำได้ตำข้าวฝัดข้าว นางก็ทำอย่างแข็งขันและร่าเริงอย่างกับฟ้อนรำภรรยาเศรษฐีสังเกตเห็นจึงถามนางจึงบอกว่าพรุ่งนี้ฉันจองเลี้ยงพระไว้จ้ะภรรยาเศรษฐีก็ชื่นชมเออ นางทำสิ่งที่ทำได้ยาก มหาทุกตะได้ค่าจ้างเป็นข้าวสารสี่ทนานเศรษฐีเพิ่มให้อีกสี่ทนานเป็นการชื่นชมในน้ำใจภรรยาของเขาได้เนยใสนมส้มเครื่องเทศอย่างละหนึ่งกระปุกและข้าวสาลีอีกหนึ่งทนานทั้งสองนำของมารวมกันดีใจเราได้เทธรรมแล้วรุ่งเช้าภรรยาจึงให้สามีไปหาผักที่ตลาดไม่เห็นผักมีขายเขาจึงไปเก็บที่ริมแม่น้ำโดยอารมณ์อิ่มความสุขที่จะได้เลี้ยงพระจึงเก็บไปร้องเพลงไปชาวประมงอยู่แถวนั้นจึงมาถามแกดูอารมณ์ดีจังมีอะไรหรือเปล่าฉันมาเก็บผักน่ะจะไปเลี้ยงพระสักรูปหนึ่งโอ้อิ่มละพระที่ฉันผักของแกมหาทุกตะจึงบอกว่าจะให้ทำยังไงล่ะฉันเป็นคนจนก็หาตามมีตามได้อย่างนี้แหละงั้นก็มานี่ชาวประมงจึงให้เขามาร้อยปลาเอาไปในขณะที่เขาร้อยปลาชาวบ้านมาเห็นก็มาขอซื้อปลาเรื่อยๆเพราะจะนำไปเลี้ยงพระเช่นกันจนปลาหมดจนเวลาที่มหาทุกตะจะต้องกลับไปเตรียมอาหารแต่ปลาหมดแล้วชาวประมงจึงให้ค่าตอบแทนเป็นปลาตะเพียนสี่ตัวที่ตัวเองเก็บไว้จะเอาไปทำกับข้าวกินเออถ้าแกจะเลี้ยงพระก็เอาปลานี่ไปเถอะวันนั้นพระศาสดาทรงตรวจดูสัตว์โลกเห็นมหาทุกตะในข่ายพระญาณมีเหตุอะไรหนอพบว่ามหาทุกตะจะเลี้ยงพระทำงานรับจ้างทั้งวันแต่เขาจะไม่มีพระเพราะชายหนุ่มผู้จัดการลืมบันทึกไว้ในบัญชีท่านจึงจะสงเคราะห์มหาทุกตะส่วนอีกฝั่งบัลลังก์ของท้าวสักกะก็ร้อนวันนี้ต้องเกิดเรื่องใหญ่แน่เลยเรื่องอะไรเอ่ยพบว่ามหาทุกตะจะได้ถวายทานแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่เขามีเพียงข้าวต้มข้าวสวยมีผักเป็นกับเหมือนอาหารที่ตัวเองกินอยู่ทุกวันถ้ายังไงเราไปช่วยทำอาหารดีกว่าจึงจำแลงกายเป็นชายหนุ่มมาขอรับจ้างที่บ้านมหาทุกตะโดยบอกว่าตนทำเป็นทุกอย่างเลยนะยิ่งอาหารนี่เทพเลยก็เทพจริงๆนะคะไม่ได้โกหกมหาทุกตะจึงบอกว่า ตนก็ต้องการแรงงานนะเพราะว่าจะทำอาหารเลี้ยงพระแต่ไม่มีปัญญาจะจ้างใครหรอกท้าวสักกะในร่างชายหนุ่มจึงบอกว่างั้นข้าขอแบ่งบุญแทนค่าจ้างแล้วกันแล้วก็จัดแจงทำอาหารสหายท่านไปนิมนต์พระมาเลยเดี๋ยวตรงนี้ข้าจัดการเองฝ่ายชายหนุ่มผู้จัดการกำลังแจกจ่ายภิกษุไปบ้านของคนที่มาลงบัญชีจองไว้มหาทุกตะไปหาเขาขอภิกษุรูปหนึ่งที่ตนจองไว้แต่ชายหนุ่มลืมสนิทโอ้ฉันลืมภิกษุของสหายมหาทุกตะเหมือนโดนมีดเฉือนเข้ากลางใจ เขาไปกอดแขนชายหนุ่มร้องไห้ทำไมท่านทำให้ผมชิบหายเช่นนี้ก็เมื่อวานมาชวนผมเองผมกับเมียตั้งใจทำงานรับจ้างทั้งวันจะมาถวายทานขอภิกษุให้ผมสักรูปเถิดคนมาเห็นมหาทุกตะทำอาการแบบนั้นพากันมามุงดูรู้ว่าชายหนุ่มผู้จัดการลืมพระของมหาทุกตะก็พากันต่อว่าโอ้ท่านทำกรรมหนักแล้วไปลืมพระเขาได้ไงทำให้ชายหนุ่มละอายใจยิ่งบอกมหาทุกตะว่าอย่าถือโทษโกรธฉันเลยอย่าให้ฉันได้รับกรรมหนักเลยตอนนี้ก็แจกจ่ายพระไปหมดแล้วคงไม่มีบ้านไหนยอมถอนบัญชีคืนพระสักรูปแล้วด้วยเอาอย่างนี้ตอนนี้พระศาสดาอยู่ในพระคันธกุฎีพระเจ้าแผ่นดินเสนามหากษัตริย์รอพระองค์อยู่ที่หน้าประตูปกติพระองค์จะสงเคราะห์คนยากถ้ายังไงสหายไปวิหารขอความอนุเคราะห์จากท่านถ้าสหายมีบุญต้องได้แน่มหาทุกตะก็ไปจริงบรรดาพระมหากษัตริย์พระยุพราชก็แปลกใจเจ้ามาทำอะไรนี่ไม่ใช่เวลาแจกทานนะ เพราะวันอื่นๆท่านทั้งหลายก็เห็นเขารับแจกทานอยู่แต่มหาทุกตะไม่ได้หวั่นไหวต่อคำพูดของเจ้าใหญ่ในโตเพราะใจของเขามุ่งตรงต่อการเฝ้าพระพุทธเจ้าเท่านั้นจึงบอกว่ากระผมทราบขอรับเวลานี้ไม่ใช่เวลารับทานแล้วซบศีรษะลงที่ธรณีประตูกราบลงแล้วบอกว่าผู้ที่ยากจนกว่าข้าพเจ้าในเมืองนี้ไม่มีขอพระองค์จงสงเคราะห์แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดแอดพระองค์เปิดประตูนำบาตรให้แก่มหาทุกตะเป็นสัญญาณว่าวันนี้พระองค์จะรับทานจากเขาพระเจ้าแผ่นดินที่อยู่ตรงนั้นมองหน้ากันเลิกลากแต่เป็นธรรมเนียมว่าไม่ว่าใครจะยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ไม่กล้าแย่งบาตรที่พระพุทธเจ้าประทานแล้วแก่ใครได้จึงต่อรองมหาทุกตะว่านี่เธอเอาบาตรพระศาสดามาให้เราเถอะนะแลกกับเงินเป็นหมื่นเป็นแสนเลยก็ได้เธอก็ยากจนเป็นคนเข็นใจจะเอาบาตรไปทำอะไรเอาเงินนี่มา มหาทุกตะไม่ยอมข้าพเจ้าไม่อยากได้ทรัพย์อะไรทั้งนั้นข้าพเจ้าต้องการถวายทานแด่พระศาสดาท่านทั้งหลายต่อรองขอบาตรไม่ได้จึงกลับไปเหลือแต่พระราชาที่คิดว่าจะไปดูภัตตาหารที่มหาทุกตะเตรียมไว้หากว่าไม่พอยังไงจะนิมนต์พระองค์มาฉันต่อที่วังฝ่ายท้าวสักกะจัดเตรียมภัตตาหารสถานที่นั่งเรียบร้อยพระศาสดาเสด็จเข้าไปในบ้านท้าวสักกะเปิดภัตตาหารกลิ่นก็หอมอบอวลไปทั้งเมืองพระราชามาเห็นก็อัศจรรย์ใจ ไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้มาก่อนและขอตัวกลับเพราะเห็นว่าถ้าตนอยู่มหาทุกตะก็ต้องเกรงใจทำตัวลำบาก เมื่อพระองค์ทรงฉันกล่าวอนุโมทนาและเสด็จกลับไปโดยที่มหาทุกตะตามไปส่งจากนั้นผลแห่งบุญก็เกิดขึ้นทันทีคือฝนรัตนชาติเจ็ดประการตกลงที่เรือนของเขาจนภรรยาต้องพาลูกๆออกไปอยู่นอกบ้าน มหาทุกตะกลับมาเห็นผลของบุญนี้จึงนำความไปกราบทูลพระราชาพระราชาจึงให้คนมาตรวจสอบและเห็นว่าสมบัติเกิดขึ้นจริงด้วยผลของการทำทานนี่เองในเมืองนั้นไม่มีใครที่มีสมบัติมากมายไปกว่าเขามหาทุกตะจึงได้ตำแหน่งเศรษฐีในเมืองค่ะและเขาก็ไม่ประมาทได้ถวายทานแด่คณะสงฆ์โดยมีพระพุทธเจ้าเป็นประธานติดต่อกันเจ็ดวันบำเพ็ญบุญตลอดอายุขัยตายไปไปเกิดในสวรรค์เวลาก็ผ่านไปในชาตินี้เขาได้มาเกิดในท้องของลูกสาวเศรษฐีซึ่งเป็นตระกูลอุปถากของพระสารีบุตรซึ่งตั้งแต่ตั้งครรภ์พ่อแม่ก็ดูแลอย่างดีนางมีอาการแพ้ท้องที่ค่อนข้างแปลกคืออยากจะถวายทานพอได้ถวายทานแก่ภิกษุห้าร้อยรูปมีพระสารีบุตรเป็นประธานโดยอาหารที่มีปลาตะเพียนซึ่งเป็นสัญญาณในชาติก่อนว่าปลาตะเพียนนี่แหละทำให้เขาเปลี่ยนชีวิตนุ่งผ้าย้อมน้ำฝาดและกินข้าวก้นบาตรได้ทำแบบนี้จึงหายแพ้ท้องพอคลอดแม่ได้ตั้งชื่อให้ว่าบัณฑิตเพราะตั้งแต่อยู่ในท้องคนในเรือนไม่ว่าจะเป็นข้าทาสบริวารที่เคยเงอะงะพูดไม่รู้เรื่องกลับกลายเป็นฉลาดเฉลียวและแม่ก็ตั้งใจไว้ว่าไม่ว่าลูกตนอยากจะทำอะไรซึ่งเป็นสิ่งที่ดีแม่จะตามใจทุกอย่างเมื่อบัณฑิตอายุครบเจ็ดขวบได้ขอแม่บวชในสำนักของพระสารีบุตรแม่อนุญาตพระสารีบุตรจึงบวชให้เจ็ดวันแรกพ่อแม่ของสามเณรก็มาอยู่ที่วัดเพื่อถวายภัตตาหารทุกวันและต้องไม่ลืมเมนูอะไรนะคะ ปลาตะเพียนนั่นเองวันที่แปดพระและสามเณรก็พากันออกไปบิณฑบาตในหมู่บ้านพระสารีบุตรไม่ได้ให้สามเณรบัณฑิตไปด้วยเพราะว่าท่านเพิ่งบวชใหม่ยังไม่เรียบร้อยด้วยการนุ่งห่มและอากัปกิริยาและพระสารีบุตรก็ต้องดูแลความเรียบร้อยของที่พักอาศัยกวาดที่ยังไม่กวาดเตรียมน้ำฉันน้ำใช้ซึ่งท่านก็ทำเช่นนี้เป็นกิจวัตรทำอะไรบ้างดูได้ในตอนของพระสารีบุตรนะคะที่ทำเช่นนี้เพื่อไม่ให้ใครคอรหาได้ว่าเนี่ยที่พักของเราสาวกพระสมณโคดมไม่เห็นสะอาดเรียบร้อยเลยอย่างนี้ พอเสร็จแล้วจึงค่อยพาสามเณรบัณฑิตเดินตามไปทีหลังพอสามเณรเดินผ่านเหมืองก็สงสัยว่าคนเขาทำอะไรถามพระอาจารย์ไขน้ำเข้าเหมือง น้ำมีจิตหรือไม่ขอรับไม่มีสามเณรจึงได้ข้อคิดว่าขนาดน้ำไม่มีจิตคนเรายังสามารถบังคับให้เป็นไปตามความต้องการของตนได้คนเรามีจิตใจทำไมจะไม่สามารถบังคับจิตตามที่ตนต้องการได้เล่าพอเดินผ่านช่างที่กำลังดัดลูกศรอยู่ก็ถามพระเถระเช่นกันว่าเขากำลังทำอะไรลนไฟแล้วดัดลูกศรให้ตรง สามเณรได้ข้อคิดอีกว่าลูกศรไม่มีชีวิตจิตใจคนเรายังสามารถบังคับให้เป็นไปตามที่ตนต้องการได้คนเรามีจิตใจทำไมจะไม่สามารถบังคับจิตตามที่ตนต้องการได้เล่าสุดท้ายเดินผ่านคนเหลาไม้อยู่ก็ถามพระเถระเช่นกันว่าเขาทำอะไรเหลาไม้แล้วนำไปทำเป็นล้อรถสามเณรก็ได้ข้อคิดอีกเช่นกันว่าไม้ก็ไม่มีจิตใจคนเรายังสามารถบังคับตามที่ตนต้องการได้คนเรามีจิตใจทำไมจะไม่สามารถบังคับจิตตามที่ตนต้องการได้เล่าสามเณรได้ฟังเช่นนั้นเกิดจิตสงบอยากจะนั่งสมาธิจึงขอพระสารีบุตรว่าพระอาจารย์ขอรับหากพระอาจารย์สามารถถือบาตรและจีวรของพระอาจารย์เองได้กระผมขอกลับนะพระสารีบุตรอนุญาตไม่ได้คิดเล็กคิดน้อยว่าอ้าวตัวแค่นี้จะมาขอไปแบบนี้ได้ยังไงท่านน่ารักมากนะคะไปดูตอนของพระสารีบุตรค่ะแล้วสามเณรขอพระอาจารย์ก่อนไปว่าหากพระอาจารย์จะนำภัตตาหารมาเผื่อผมขอเป็นปลาตะเพียนนะขอรับพระเถระจึงถามว่าแล้วจะไปเอามาจากไหนล่ะถ้าไม่ได้จากบุญของท่านก็ได้จากบุญของกระผมขอรับพระเถระก็ให้กุญแจกุฏิให้สามเณรไปนั่งรอสามเณรก็ไปทีนี้ท้าวสกะท้าวสกะอีกละเกิดอาสนะร้อนค่ะแสดงว่าต้องมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นอีกแน่ๆตรวจดูพบว่าสามเณรแยกกับพระอาจารย์กำลังปฏิบัติสมณธรรมจึงเรียกท้าวมหาราชทั้งสี่มาสั่งว่าให้ไล่นกที่บินจอแจอยู่แถวนั้นออกไปแล้วอารักขาไว้เรียกสุริยะเทพบุตรมาสั่งว่าให้พระอาทิตย์อย่าเพิ่งคล้อยบ่ายไปแล้วตัวเองก็ไปอารักขาอยู่ที่หน้าประตูบรรยากาศสงบนิ่งไม่ไหวติงทั้งธรรมชาติโดยรอบและสามเณรท่านบรรลุคุณวิเศษทั้งสามคือโสดาบันสกทาคามีและอนาคามีฝ่ายพระสารีบุตรได้ไปบ้านของอุปถากที่ตัวเองคุ้นเคยซึ่งก็ตระเตรียมภัตตาหารมีปลาตะเพียนไว้นั่งรอพระเถระอยู่ว่าจะมาหรือเปล่าท่านก็มาจริงๆทีแรกท่านก็รับแล้วจะรีบกลับเพื่อไปให้สามเณรอุปถากจึงขอว่าให้ท่านฉันที่นี่ก่อนแล้วก็ได้เตรียมภัตตาหารอีกชุดใส่บาตรเพื่อให้ท่านนำกลับไม่ใช่แค่นั้นฝ่ายพระบรมศาสดารู้ด้วยญาณว่าสามเณรกำลังปฏิบัติธรรมจะบรรลุอรหันต์แล้วก่อนการฉันภัตตาหารนี่แหละแต่หากพระสารีบุตรกลับมาก่อนอาจจะรบกวนการบรรลุธรรมได้จึงเสด็จไปรอหน้าประตูตรัสถามปัญหาทั้งสี่ข้อกับพระสารีบุตรเพื่อเป็นการถ่วงเวลาคือ หนึ่ง เธอได้อะไรมา อาหารพระเจ้าค่ะ สอง ชื่อว่าอาหารนำอะไรมา อาหารนำมาซึ่งเวทนาพระเจ้าค่ะ สาม เวทนาย่อมนำอะไรมา รูปพระเจ้าค่ะ สี่ รูปย่อมนำอะไรมา ผัสสะพระเจ้าค่ะ อธิบายว่าพอเราได้กินอาหารก็อิ่มนำมาซึ่งสุขเวทนา ผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใสนำมาซึ่งรูป และก่อให้เกิดความสุขจากการนั่งนอนยืนเดิน ซึ่งก็คือสัมผัสคือผัสสะค่ะ เมื่อการถามปัญหาเสร็จสิ้น สามเณรก็บรรลุอรหันต์ทันที พระพุทธองค์ทราบด้วยญาณจึงบอกให้พระสารีบุตรนำภัตตาหารไปให้สามเณรเถอะพระสารีบุตรทำเช่นนั้น สามเณรออกมารับบาตรวางไว้ และพัดวีให้พระสารีบุตร พระสารีบุตรจึงบอกให้สามเณรฉันเถอะภารกิจทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย สุริยะเทพบุตรปล่อยคิวพระอาทิตย์ ท้าวมหาราชทั้งสี่และท้าวสกะเสร็จสิ้นการอารักขาค่ะ บ่ายวันนั้นภิกษุทั้งหลายสนทนาธรรมกันเรื่องสามเณรบัณฑิต พระศาสดาจึงตรัสว่าบัณฑิตทั้งหลายเป็นอย่างนี้เห็นคนไขน้ำเข้าเหมือง ช่างดัดลูกศรเป็นต้น ยอมน้อมเข้ามาในตนและฝึกตน ยอมสามารถบรรลุอรหันต์โดยเร็วพลัน และเรื่องนี้ก็จบลงแล้วนะคะ สนุกไหม สนุกเนอะ เล่าไปก็ยังรู้สึกว่าสนุกเลย แต่อ่านแล้วก็ได้ข้อคิดว่า ชีวิตเราที่เรามีเราเป็นอยู่ตอนนี้ มันคือภาพสะท้อนว่าเราทำอะไรมาชีวิตที่เป็นมหาทุกตะก็สะท้อนว่าชาติก่อนไม่ได้ทำทานจึงได้ยากจน และชีวิตที่เป็นสามเณรบัณฑิตก็สะท้อนอีกเช่นกันว่า เคยทำบุญมาตั้งแต่เกิดมาก็ได้รับแต่สิ่งดีๆ ขนาดจะบรรลุธรรมทวยเทพยดาและพระพุทธเจ้ายังมาอารักขาทำให้เราได้ย้อนมองดูตัวเองว่าชาติที่แล้วเราทำมาแค่ไหนงั้นต้องทำปัจจุบันให้ดี เพราะมันเป็นรากฐานของอนาคตของเราเองค่ะ ยอมลำบากชาตินี้ แต่ผลของความดีมันหอมหวานเหลือเกิน แล้วทุกคนล่ะคะ ได้ข้อคิดว่ายังไง อย่าลืมคอมเมนต์มานะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีแล้วก็เป็นประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนได้ดู แล้วก็กด subscribe ช่องเผือกสีขาวไว้ ปุ่มแดงๆนี่นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ